แต่บ้านนี้มีความรักด้วย
ความลับอะไร
นี่ มาตรงนี้สิ นี่ไง
อ๋อ มีบันไดขึ้นไปชั้นสองเหรอ
ใช่
ว้าว มีมี
นี
ห้องลับอ่ยู่ชั้นสอง ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
ฉันนี่
เพราะว่ากดปิดบันไดไว้
เพื่อนเพื่อนไม่ดูแน่นอน นี่ไง ตอน
อ่า
ตอนปิดก็เนียน
เหรอ
ใช่ เนียนเหมือนเหมือนหลังคาเลย
โอเค
ไปนับเพื่อนดีกว่า แอบส่องดูเพื่อนดิ จังหวะบูบี้
งงงง คอยข้าตรงนั้นก่อนเดี๋ยวข้าเปลี่ยนชุดก่อน
นี่
คอยก่อน จะตามเข้ามาทำไม
ไหนอ่ะ
ปะโถเอ้ย ฉันจะเปลี่ยนชุดเนี่ย
เฮ้ย บูอยากไปโรงเรียนด้วยอ่ะ
มาสิ ตามมา แล้วอย่าดื้อนะ ไปโรงเรียนอ่ะ
โอเค
ไปโรงเรียนดีกว่า
เพื่อนอยู่หน้าบ้านเราแล้วมั้งเพื่อนนี่ไง
อ้าวเพื่อนโรงเรียนกันเถอะ
โอเค กำลังดูจุดตรงนี้
นี่วันนี้ฉันเอาเจ้าบูบี้ไปโรงเรียนด้วย
เจ้าหมาเจ้าหมาน่ารักจังอ่ะ
ใช่หมาฉันชื่อว่าเจ้าบูบี้ ฉันจะพามันไปโรงเรียนด้วยวันเนี้ย
ฉันมีเจ้าแมว ฉันมีเจ้าแมวด้วยชื่อว่าน้องจูจี้มาเดี๋ยวฉันเอามาแป๊บนึง อยู่นี่ ง่า ง่า
ไปโรงเรียนกับฉันเร็ว
นี่ไงจูจี้ นี่ไงจูจี้ น้องแมวน่ารักนั้นเนี่ยดูดิ ย่ำ
ไปโรงเรียนกันดีกว่า
ตัวเล็กกว่าหมาอีก
ใช่ น้องแมวมันตัวเล็กอุ้มได้ แต่เจ้าหมาบูบี้มันตัวใหญ่แล้วอุ้มไม่ไหวหรอก
อุ้มไม่ไหวใครใครจะไปอุ้มได้ล่ะ
ใช่
นะฮะถ้าจูจี้โตแล้วมันก็มันก็อุ้มไม่ได้
โอเค
จูถ้าจูจี้อ้วนเกินมันก็มันก็อุ้มไม่ได้มันต้องตัวเล็กอย่างเงี้ย เฮ้ยมันกัดกระโปรง
ห้ามกัดกระโปรงฉันนะ เจ้าบูบี้
อ่าสวยอ่ะ
ตามมาเร็ว
โอ้ยเกือบโดนรถชนแล้วน่ะ ยังไม่โดนเลยยังตายหนึ่ง
ๆ วิ่ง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 เร็ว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 
เพื่อจะไป แต่คุณครู มาช้ากว่านักเรียนอีกนี่นา
คุณครูมาช้า ใช่ไหม
ใช่
ขนาดเราว่าเรามาสายแล้วนะ คุณครูยังมาสายกว่าเราอีก
ใช่แต่เพื่อนอยู่ในห้องนี่
ใช่เพื่อนอะมาเช้ามาก ขึ้นไปในเพื่อนเต็มห้องหมดแล้ว
นี่เพื่อนเร็วๆเฮ้ยเจ้าบูบี้อยู่ไหน
อุ้ย รอเจ้าบูบี้ก่อน โอ้โหเจ้าบูบี้ทำไมช้าจัง ไวๆหน่อยสิปะโท
ขออยู่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะอยู่ตรงกำแพงเนี้ย
เออยืนคอยข้าตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวข้าเข้าไปเรียนแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันออกมา
เจ้าแมว เนาะ
อ่าน้องน้องแมวกับน้องหมาจูจี้กับบูบี้เล่นอยู่ข้างนอกฉันจะเข้าไปเรียนกันแล้ว
จูจี้เล่นกันดีๆนะอย่าทะเลาะกัน ไปเฮ้ยคุณครูมาแล้วอ่ะ
อุ้ยวันนี้คุณครูมาไวอ่ะทำยังไงดีคุณครูด่าแน่เลย เราจะทำยังไงกันดี
คุณครูไม่ด่าหรอกเข้าไปดู
สวัสดีค่ะคุณครู
ไม่เป็นไรนะมามาสายก็ไม่เป็นไรเข้าไปนั่งได้เลยใจดีแหละใจดีทุกวัน
คุณครูใจดีทุกวันเลยเหรอ
ใช่ เขาก็รักนักเรียนแหละ
เหรอ
ใช่ คุณครูผู้หญิงจะมา
เหรอ
ใช่เร็วๆรีบทำกันบ้าน
รีบทำกันบ้านก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณครูผู้หญิงมา
เรียน สองบวกสองได้ สองบวกสองได้เป็นสี่
ได้สี่ไม่ใช่สิบสี่
สองบวกสองได้สี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้เป็นสอง
โอเค
สามบวกสามได้เป็นหก
โอเค
เสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้วไปกันเถอะเพื่อนทำกันบ้านเสร็จแล้ว
ฉันยังไม่เสร็จเลยสอนฉันหน่อย
รีบๆหน่อยสิ
สองสองสองบวกสองได้เท่าไหร่วะ
ได้สี่ไง
แล้วหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ
ได้สอง
แล้วสามบวกสาม
สามบวกสามได้หก
เสร็จแล้ว
ไปไปเร็วๆน้องหมาคอยอยู่อุ๊ยคุณครูคนนี้เข้ามาแล้วว่า
ใครใครเสร็จแล้วก็ออกไปได้เลย
อ๋อคุณครูบอกว่าถ้าเสร็จแล้วก็ออกไปได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคไปเราพาน้องหมาออกไปเที่ยวกันดีกว่าเรียนเสร็จแล้ว จูจี้ตามมา
เฮ้ยมันตาม
ตามมาเร็วๆ
แต่ทุกตัวมันตามฉันหมดเลยวะ
ใช่ วันนี้แกหิวอะไรเจ้าบูบี้
หนูหนูอยากไปร้านชูชิอ่ะ
ไปร้านซูชิอีกแล้วเหรอ
ใช่
เมื่อวานแกก็กินไปแล้วนี่
ก็อยากกินอ่ะมันไม่มี
นี่ฉันจะพาแกไปกินบะหมี่ดีกว่า
มันไม่มีไม่
บะหมี่หน้าหมูเด้ง
อยากกินก็หนูก็อยากอยากกินปลาฉลามอ่ะ มีชูชีปลาฉลามไหมอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน เดี๋ยวไปถามเขาก่อน ไปถามเขาดูก่อน
ไปกินบะหมี่ดีกว่าไม่กินแล้วซูชิอะเบื่อแล้ว
ไปถามเขาก่อนถ้ามีไหม
เขาไม่มี
ไปถามดีๆก่อนมีไหม
ไม่มี
มีเชื่อดูเถอะ
ไม่มี
เข้าไปในร้านสิตา เว้ย
มีชูชิหน้าปลาฉลามไหมคะ
มีครับ
อ้าวมีด้วยเหรออุตส่าห์พูดเล่น
มีครับ โอ้ยก็บอกแล้วมี
อามีก็กินก็ได้
กินด้วยค่ะ
นี่ไง
หนูหนูอยากกินกับหนูจะกินกับผู้ผู้หนูกินกับพ่อก็ได้
ใช่ เดี๋ยวฉันป้อนเองแกเอง เจ้าบูบี้
ฮะหนูจะ
เจ้าจูจี้ก็ให้แม่ป้อนนะ
หนูหนูหนูอยากกินกับพ่อ
โอเค กินด้วยกันมา เดี๋ยวป้อนเองมา
อย่ามากินกับแม่มา มามามาเจ้าหมาบูบี้ น่าโอเค
กินเลย อ้ำอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อย
กินเลย กินให้อิ่มนะ
ง่าง่าเอาไปเจ้าเหมียว
ไปอิ่มแล้วไปกันเถอะ
โอ้ยกูยังกินไม่เสร็จเลยเพื่อน
อ้าว อ้าวกินเลย เดี๋ยวฉันยืนคอยตรงนี้แล้วกัน
หนูกินเสร็จแล้วค่ะ
เออ เก่งมากเลยเห็นไหม จูจี้ก็อิ่มแล้ว บี้อิ่มแล้วยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
ใช่เหลือเธอคนเดียวอ่ะ
เร็วๆสิ อิ่มแล้วยัง
เออยังไม่อิ่มเลยเหลือปลาตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่า ฉันคอยตรงนี้แหละ
เสร็จละ
ไปเร็ว อิ่มแล้วเราไปเที่ยวกันดีกว่า
ไหมไป
ไปดูที่โรงละครไหม
แมวเดินช้าจังวะ
ไปดู ไปดูพี่หมีเต้นรำที่โรงละครกันดีกว่า
ฉันไม่เอาอ่ะฉันกลัวมันจะมันจะตีมันจะตีเรานะ
เหรอ
ใช่
งั้นเราไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่าปะ
ใช่สวนสนุกมันมีลุงมันมีมันมีอันเนี้ย
ไปขี่ชิงช้าสวรรค์กันดีกว่า
เฮ้ยแต่ชิงช้าสวรรค์มันสูงมากเลยนะ
ไม่เป็นไร เฮ้ย ทำไมตรงหน้าโรงเรียนมีรูปแมวด้วยอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่เนี่ยมันเป็นรูปแมวอ่ะ
มันเหมือนจูจี้เลยจูจี้ก็มีเนี่ย
ใช่ เหมือน เหมือนหน้าเจ้าจูจี้มากเลยเนี่ย เป็นรูปปั้นรูปแมวเนี่ย ใช่ไหม ไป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 เที่ยวสวนสนุกกันดีกว่า
อันนั้นมันลูกหมา
เหรอ
ใช่ไม่ใช่ลูกแมว
ไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่าไปเร็ว
มันเหมือนไอ้เจ้าหมาบูบี้เลย เจ้า เหมือนเจ้าหน้าบูบี้เลยที่อยู่กับเราเนี่ย
เหรอ
โอ้ยรถไปแล้ววู้วี่
ไปเลย ไปกันเร็วๆ อุ๊ย เจ๊
ฮะ
เจอกันอีกแล้วนะเนี่ย
เออก็เจ๊อยากข้ามถนนไปไหนก็ไปไป
เจอกันทุกวันเลยนะ
ไปไหนก็ไปไปอยากไปไหนก็ไปเดี๋ยวเจ๊จะข้ามถนนเอง
โอเค ตามใจเจ๊เลย ไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่า
เจ๊ เจ๊ไม่เหนื่อยหรือไงน่ะ
เขาไม่เหนื่อยหรอก เขาเดินอย่างนี้ของเขาทุกวันอยู่แล้ว
เขาเขาเดินทั้งคืนทั้งทั้งเช้าเลย
ใช่ ทั้งวันทั้งคืนเลย
ไม่เหนื่อยยังไงเจ๊
เจ๊เขาไม่เหนื่อยหรอกเขาไม่มีบ้านหรือเปล่าทำไมเขาเดินเดินเดินอยู่ริมถนนทุกวันเลย เย้ถึงแล้วถึงสวนสนุกกันแล้ว
นั่นไงชิงช้า
ขี่ชิงช้าสวรรค์กันดีกว่า
เธอฉันอยากไปซื้อร้านเนี้ย
ซื้ออะไรเหรอ
ซื้อเนี้ย
ไปสิ
เฮ้ย เฮ้ยรอด้วยเย่
ไม่รอกันเลยนะ รอบูบี้ด้วย โถ่เอ้ยบูบี้วิ่งบูบี้วิ่งตามจนเหนื่อยแล้ว
ติมเธอเธอซื้อป๊อปคอร์นไปไหม
โอเคโอเคแล้วเราไปแบ่งกันกินนะ
โอเค ไปไป
ไป
ไปไปชิงช้าสวรรค์กัน
ไหนขึ้นตรงไหนอ่ะ
คือตรงนี้ไง นี่ไง
อ๋อนี่ไงทางเข้า
มันช้าจังวะ นี่เฮ้ยนี่เธอมา
ไปเร็วที่รอเจ้าบูบี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามา เออ
ฉันเข้าไม่ได้ฉันเข้าไม่ได้เดี๋ยวฉันขึ้นไปกับบูบี้อีกอันหนึ่งก็ได้
นี่ไงเขาได้
ได้แล้ว
แล้วบูบี้อ่ะ
บูบี้ตามไม่ทันบูบี้คอยข้างล่างนะ
แม่ แม่ แม่
บูบี้คอยก่อน
แม่แม่จ๋า แม
คอ่ยตรงนั้นแหละแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็ลงไปแล้ว โอ้โหบรรยากาศข้างบนนี่สูงมากเลยกลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยมันสูงมากเลย่มันน่ากลัวจังเลย
แม
ลงกันเถอะปาฉันกลัวแล้วไปเล
ปื้อ
ยบบ นี่เป็นไง
นี่เจ้าหมายืนนี่ไงหมาแก่งแก่งปะ
มาเร็วๆมาเร็วๆไป เดี๋ยวเราไปขี่รถไฟเหาะกัน
แม่
ตามมาเร็วๆสิ
อืมแม่
รถไฟเหาะขึ้นทางไหนเนี่ย
หนูอยากเล่นอันเนี้ย
เล่นถ้วยกาแฟเหรอไปสิ
จ้า